ชูสองนิ้ว เย่ทำงี้ลูก อย่างนี้ลูกนี่อะไร
พานิโตะมาเที่ยวฮ่องกง
อย่างนี้ลูก
มา
อ่ะชูสองนิ้ว
อยู่แถวอะไรนะ
ชูสองนิ้ว
สองนิ้วแล้ว
สองนิ้วทำไงสองนิ้ว
ไหนสองนิ้วอยู่ไหนครับ ทำเป็นไหม
กำ โอเคกำ โอเค เย่อ่ะสองนิ้ว เย่มาแล้วสองนิ้วมาแล้วเย่
กำไม่ลง
เย้ แถวนี้เขาเรียกแถวอะไรนะป้า
วันชัยฮาร์เบอร์
วันชัยฮาร์เบอร์นะคะ ใครมาฮ่องกงก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวแถววันชัยฮาร์เบอร์นะคะ อยู่ติดชายทะเลเลยค่ะก็ดูวิวนี่นะคะ นี่นะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ มองเห็นฮ่องกงก็จะมีแต่ตึกนะคะ อ้าวเล่นเพลินเลยนั่น ของเล่นเยอะแยะ อ้าวเล่นต่อไปเร็ว สวยๆนะคะ วิวชายทะเลสวยๆนะคะ พาโตะมาเดินเล่น ฮ่องกงแถววันชัย นี่นะคะ อันนี้ก็ นู่นเลย อยู่ติดชายทะเลเลยนะคะ นู่นเลยนะคะโอ้มีคนตกปลาด้วยนะคะ ใครที่ไม่เคยมาแถวนี้นั้นก็เพิ่งจะมาครั้งแรกนะเนี่ยแถวนี้มาเดินเพื่อนพามาเดินนะคะ นี่แล้วก็นิโตะก็มาเล่นอยู่นี่นะคะ นิโตะ say hello ทักทายหน่อยโบกมือหน่อยเร็วฮัลโหล
บอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับหน่อยดิสวัสดีครับสวัสดีครับ FC
อย่างนี้ลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรียกก่อนเอาสวัสดีครับสวยๆ
อ่ะสวัสดีครับ FC
ดูด้วย
ค่ะ
ดูลูกดูกล้องแม่เลยลูก
เนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
อันนี้โดดป่ะโดดป่ะโดดโชว์ไหม
อ่ะโดดมาดิโดดดิอ่ะโดดมา
โดดไหม หนึ่งสองสาม
เย้ นี่โตก็มาเที่ยวเล่นด้วยนะคะ ก็มาครั้งที่สอง เพื่อนนี่นะคะ สนามหญ้าเพกาว เด็กๆมาเดินเล่นได้นะคะ ตอนเย็นๆอากาศดีมากเลยค่ะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ในครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ